เรื่องอะไรวะ
เหนื่อยไงพอกลับมาปุ๊บขึ้นห้องได้ก็ไม่ได้อาบน้ำมันหลับไปเลยฝันด้วยฝันไม่ดีเลย
ฝันว่าไง
ฝันว่าได้ขึ้นเครื่องบินนะสิ
ปะโถฝันว่าขึ้นเครื่องบินจะไม่ดียังไงแล้วเราหน้าที่การงานเราจะเจริญก้าวหน้าจะสูงสักแล้วอาจจะมีแฟนชายด้วยอาจจะส่งไปถึงเมืองนอกเมืองนา
แต่เครื่องบินที่ผมนั่งไปอ่ะขึ้นไปได้แป๊บเดียวมันก็ตกอ่ะ
โอ้ยแสดงว่าเรามีคนมาขัดโชคขัดลาภเล็กๆน้อยๆ
แต่ก่อนที่เครื่องบินจะตกนะผมคว้าร่มชูชีพได้คันหนึ่งกระโดดออกมาจากเครื่องบิน
เนี่ยเราจะมีคนมาช่วยเหลือเราชูชุบอุปถัมภ์
แต่พอกระตุกร่มอ่ะร่มมันไม่กลางอ่ะ
โอ้นั่นแสดงว่าเรายังมีศัตรูอยู่เล็กน้อย
ผมอะนะตกลงไปในกองฟาง
อ้าวก็บอกแล้วมีผู้ใหญ่คอยช่วยยื่นมือเข้ามารับ
แต่ในกองกวางอ่ะมีตอ แหลมเปียบเลย
นี่แสดงว่าศัตรูจะแอบแทงข้างหลัง
แต่ตอมันผุ
อ๋อศัตรูไม่มีเรี่ยวแรงทำอะไรเราไม่ได้
ผมก็ม้วนตัวกิ้งตกลงไปในน้ำ
นี่เราจะเจอแต่ความร่มเย็นไง
แต่ในน้ำมีจระเข้
โอ้โหมึงดูหนังมากไปเปล่าวะ
จริงๆเฮีย ผมนี่ดิ้นทุรนทุรายตะเกียกตะกายขึ้นฝั่งมาไปเห็นมอเตอร์ไซค์เก่าๆอยู่คันหนึ่งรีบกระโดดขึ้นมอเตอร์ไซค์สตาร์ทได้ออกตัวเลย
นั่นดวงเรามันจะพุ่งแล้ว
กำลังขับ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 ไป10 ล้ออยู่ข้างหน้า
นั่นลาบก้อนใหญ่
บรรทุกไม้ไผ่มาเต็มลำเลย
นั่นเลยลาบเลย
โอ้ยไม่ได้แตะเบรกเลยพุ่งไปทั้งคันเลยไม้ไผ่เสียบหน้าอกออกข้างหลังนี่
เป็นไง
ใครๆเห็นก็ว่าตาย
ไม่ตาย
ตาย
อ้าว
นิ่งคาไม้ไผ่เลย
เองไม่ต้องไปคิดอะไรมากเลยฝันว่าตายใช่ไหม
ครับ
เขาบอกฝันร้ายจะกลายเป็นดีฝันว่าตายก็จะไม่ตาย
เฮ้ยจริงเหรอเฮีย
เรื่องจริง
อ๋อมันตรงข้ามกันเหรอ
เออ
ฝันว่าตายก็คือไม่ตาย
เออ
เฮียลืมบอกไป
อะไรอีกอะ
ในฝันนั่นน่ะเฮียซ้อนท้ายไปด้วย
กูไปทำเฮียอะไรวะน่ะ
ไม่รู้มานั่งอยู่ข้างหลังผมอะ
เอ้าแล้วเฮียเป็นไงบ้าง
เฮียไม่ตาย
เฮียไม่ตาย
ครับ
ฝันร้ายจะกลายเป็นดีฝันว่าตายก็จะไม่ตาย
ครับ
นี่ฝันว่าไม่ตายเดี๋ยวกูก็ตาย
นั่นน่ะ
โป้งแป้งไปลองเอาเตะยอดหน้าเลยโอ้โธ่เอ้ย
ล้อเล่นนะเฮีย
ล้อเล่นอะไรนี่เรื่องเป็นเรื่องตายบ้า
เดี๋ยวผมไปหยิบเองแล้วกัน
ไปหาแป้งเอาเองแล้วกัน
ได้
พาลมเสีย
ของคุณได้แล้วครับ ขอบคุณครับ
พี่กิตคะโรตี2 อันค่ะ
เอาอร่อยอร่อยนะคะพี่
โอ้เดี๋ยวจัดให้เลยครับ
พี่กิตคะ โรตีได้หรือยังคะ
เดี๋ยวบุภาต้องรอก่อนนะวันนี้ลูกค้าเยอะเลย
ได้ค่ะ
บุภา เป็นอะไรป่ะจ๊ะ
พอดีปวดท้องนะคะพี่แล้วเสร็จหรือยังอะคะ
ก็ต้องรออีก2 คิวอะจ๊ะ
ถ้าอย่างนั้นบุภา ขึ้นไปบนห้องก่อนนะคะแล้วยังไงเดี๋ยวจะลงมาเอาอะค่ะ
ไม่เป็นไรอะจ๊ะเดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วเนี่ยพี่เอาขึ้นไปให้บนห้องกันแล้วกันนะ
ขอบคุณพี่มากๆนะคะแล้วยังไงบุภาขอตัวก่อนนะคะ
จ้ะรีบไปจ้ะ คนอะไรปวดขี้ยังสวย
พี่คะ ปวดฉี่ค่ะเป็นยังไงมั่งคะ
ปวดฉี่ก็ไปฉี่สิจ๊ะยืนอั้นไว้ทำไมอ่ะเดี๋ยวเป็นนิ่วหรอกไปซิห้องน้ำอยู่นู่น โรตีจ้ะบุภา
ขอบคุณค่ะ
หายปวดท้องยังจ๊ะ
ก็ เขายังชั่วละค่ะ
ไปกินอะไรมา หนูต้องระวังนะ อากาศมันร้อน ที่เขาบอกว่าให้กินช้อนร้อนกลางล้างมือ
ใช่เหรอคะพี่
พูดเล่นจ้ะ ดูแลสุขภาพด้วยนะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
พรุ่งนี้ไปเรียนไหมเนี่ย
ก็ มีเรียนช่วงเช้าละค่ะพี่ ช่วงบ่ายก็ว่างอะค่ะ ก็คงต้องกลับมาอ่านหนังสือต่อใกล้สอบแล้ว
พักผ่อนเยอะๆนะจ๊ะพี่ไปทำงานต่อ
จริงเหรอวะไอ้โจอี้
จริงสิ ฉันนี่นะเห็นบุผา อีออซอกฤษ สวีทกันใหญ่เชื่อ
เฮ้ย หรือพูดอย่างเงี้ยผู้หญิงเขาเสียหายนะ ตามที่เจ๊รู้มานะอาบุภาอีไม่ได้เป็นคนอย่างนี้นะ
ใช่ไอ้โจอี้ มึงพูดอย่างเงี้ยน้องบุภากูก็เสียหายนะเว้ย
ผมกล้าสาบานนะให้ฟ้าปลาถ่ายเลย
ไอ้ฟ้าผ่าแค่นี้มึงยังดำไม่พออีกเหรอไอ้เวร
ดำพ่อมึงดิ
ใช่พ่อกูเป็นแขกพ่อกูก็ต้องดำ ถ้าแม่กูขาวแม่กูเป็นจีน
จีนไหน
ก็จีนเนี่ยแหละ
นั่นไงไอ้กลิ่นมันมาแล้ว ทำมันดูดิ ว่าเมื่อคืนอ่ะมันอยู่กับบุภาจริงหรือเปล่า
เฮียเอาแป้งทำโรตี2 ถุง
กูไม่ขาย ไอ้กิจมึงเคลียร์กูตรงนี้เลยและเดี๋ยวนี้ด้วย เมื่อคืนนี้ มึงเข้าไปหาน้องบุภามาใช่ไหม
ใช่แล้วทำไมอ่ะ
เห็นไหมนั่นไงนั่นไงบอกแล้วกูว่าแล้ว
ไอ้กิจเดี๋ยวนี้มึงกล้าขี้รถหัวใจกูเหรอ
โอ้โหเฮียหัวใจเฮียมีทิกกี้ด้วยเหรอ
กูจะขี้ใส่ปากมึงอ่ะ
เฮ้ยเฮียอะไรกันเนี่ยไปกันใหญ่แล้วเนี่ย
ไปกันใหญ่หรอกมึงเคลียร์กูก่อน
เฮ้ยอะไรเนี่ยเรื่องอะไรเนี่ยเฮ้ย
ฆ่ามึงเฮ้ยอย่า
ใจเย็น
ซ้อมละครกันอยู่เหรอจ๊ะ
มาพอดีเลยนะอีตัวต้องเรื่อง เนี่ยจอยอีบอกว่าลืออยู่กับอากิกตลอดทั้งคืนเลยจริงหรือเปล่าอ่ะ
อ๋อ อยู่จริงจ้ะแต่ว่าไม่ใช่ทั้งคืนนะแค่แป๊บเดียว
โธ่น้องบุภา ทำไมน้องบุภาถึงทำกับพี่ได้
เอาล่ะ เอาล่ะ ทุกคนใจเย็นๆก่อนนะ เดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟังว่าเรื่องเป็นยังไง
อ๋อเรื่องเป็นอย่างนี้เหรอ
ยัง
ยังไม่ได้เล่าเลย
เป็นคนที่เข้าใจอะไรไง
คือว่าเมื่อคืนนี้พี่เขาอะขึ้นไปเอาโรตีมาให้ฉัน เพราะว่าฉันน่ะท้องเสีย ฉันสั่งเขาไว้เป็นประจำน่ะ ก็มีแค่นี้แหละ คิดอะไรกันไปได้
อ๋ออย่างนี้นี่เองเหรอ ตะโอ้ ฮะทำไม เล่าเป็นตูเป็นตะเลยเหรอ
อะไรของเฮียนี่
เฮ้ยนี่เฮียนะ
เฮียแล้วมึงอะ
เจ๊ห้านะ
เจ๊ขอโทษ
ซีสดตาตกไม่เลือก
เฮ้ยตัวเบาๆเอาจริงจังเลย
ทำไมเฉาะแล้วไม่กินกันละมะพร้าวอ่ะ
ไม่ใช่หัวกูเนี่ย
เลขท้าย2ตัวประจำวันที่1ตุลาคม 2552 เลขที่ออก 0 0 0 0
อย่าถูกแดกอีกแล้ว
เลขท้าย2ตัว
เจ๊จะไปคิดอะไรมากก็โดนแดกเป็นประจำอยู่แล้วนี่ ชีวิตคนเรามันก็รอรวยหวยเบอร์เช้าวุ่นวายซ้ายตื่นเต้นเย็นนั่งเศร้า
ไม่เข้าใจชาววุ่นวายอะไร
วิ่งหาเจ้ามือหวยซื้อเบอร์นู้นเบอร์นี้ว่าเขาอั้นหรือเปล่า
แล้วพอใส่ก็ตื่นเต้น
รอลุ้นว่าหวยจะออกอะไร
แล้วยังนั่งเศร้าอ่ะ
เอ้าก็โดนหวยแดกให้นั่งหัวล้อไง หวยนี่นะพูดตามตรงไม่ค่อยอยากจะเล่นหรอก
ทำไม
สมัยนี้ไม่ค่อยชัวร์สมัยก่อนเนี่ยเวลาออกสลากทีเนี่ยนะโอ้ก็ต้องถ่ายทอดทางทีวีเดี๋ยวนี้มาออกทางวิทยุ
ใช่
แล้วก็ได้ยินแต่เสียงแล้วพูดจาไม่เพราะ
ไม่พอยังไง
เอาเวลามันออกเลขท้ายไม่เคยฟังไง
พูดไงอ่ะ
เราจะใช้ภาชนะวงกลมสีน้ำเงินออกเลขท้าย2ตัวณบัดนี้ เลขที่ออก แดกแดกขอเชิญโคตรพ่อโคตรแม่ฟังอีกครั้งครับ
นี่ไงดูมัน
พูดเพราะไหมเนี่ย
คงไม่พอไม่น่าฟังเลยอ่ะมันอย่างงวกที่แล้วนะน้องชัยวะนะถูกหวยใต้ดิน500,000
โอ้โหเยอะนี่
เยอะสิ
รวยเลย
ไม่ยอมไปรับตังค์อ่ะ
ทำไมอ่ะ
มังบงปล่อยปลาไว้2ตัว
โอ้เอ้ยแค่ปลาดุกกับปลาช่อน
ปลาวาน ไปทำกรมประมงแล้วเขาบอกตัว9 ลัง 5แล้วไม่รู้จะเอาทะเลที่ไหนปล่อยด้วย
เยอะแยะไปทะเลอ่ะมีปัญญาซื้อปลาหรือเปล่าเท่านั้นเอง
ข้างหน้าสิมังแพงไง
ผมก็ถูก250,000ไม่ค่าไปรับทำเหมือนกันอ่ะ
ทำไมอ่ะ
บนปล่อยนก
โอ้ยแค่นกกระจิบนกกระจอก
นกแอร์
โอ้ย
เครื่องบินนี่
ไหลลอยลังเลยเนี่ยคงจงนี่มันก็ต้องพึ่งหวย
ใช่
ถ้าไม่ซื้อมันก็ไม่ได้ลุงชีวิตก็ไม่ตื่นเต้นไง
ถูกต้องเลย
เนี่ยที่อยุธยานะเป็นบ้างล้างมีตะเคียงแทงทะลุกลางบ้างเลย
โอ้โห
ทุกๆวันที่15ทุกๆวันที่31กล่องหวยออกจะต้องเหมาลกเหมาลากันไปที่บ้างล้างหลังนั่งนะ
เต็มเลยดิ
เต็มยักเลย เอาแป้งโรยต้งตะเคียงแล้วก็ขูกหาเลข พอดึกๆมีเสียงประหลาดเล็กลอกออกมาด้วยนะ
ว่าไง
หมายเลขที่ท่านขู่ไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้
เก้าไม่ว่างไม่ว่างไม่ว่าง
ใช่ไม่ว่า
รางวัลละ 2 ล้านบาท และรางวัลข้างเคียงมี2รางวัล รางวัลละ 50,000 บาท พร้อมแล้วที่จะออกรางวัลที่1รางวัลที่1งวดวันที่1ตุลาคม 2552 เลขที่ออก 906 609 906 609 ฟังอีกครั้งนะครับ รางวัลที่1งวดประจำวันที่1 2500 เลขที่ออก
ถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วเว้
906 609
ย ดึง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 ว้าวรวยแล้วเว้ย รวยแล้วเว้ย
เฮ้ยแต่กี้ หวยมันออกรางวัลที่หนึ่งอะไรนะอีก
ไอ้เข้า
906609ใช่ไหม
ใช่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 
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
อะไร
เลขนี้ครับคล้ายครับคาเว้ย
มีเรื่องอะไรตื่นเต้นอยู่เรื่อยเลยมึง
มันคุ้นๆมันคุ้นๆเดี๋ยวนึกก่อนนะเลขนี้ ที่ไหนวะ
อะไร
ฉันนึกออกแล้ว
อะไร
ไอ้บุปผามาซื้อเลขนี้ทุกงวด
ใช่ใช่ใช่
บุปผาถูกรางวัลที่หนึ่ง
ใช่ใช่
อย่างนี้อ้วกอะไรค่าเช่าห้องแล้วสิ